สะบัดใหญ่เลย เอาหลอดออกลูก เอาหลอดออก ถอยถอยหลอดออก อุ้ย
อ่า อ่า
นั่งลง
อ่าให้ ขึ้นสูงสูง
เออ
นั่งลงมาหน่อยเนาะ
น้องจะเอาหลอดน้อง
ส่งส่งหลอดมาให้พี่ เอาหลอด
พี่ไม่พี่จะเอายาง พี่จะเอายางสองอันลูก
โอ้ยเออ
หนูอยู่เฉยๆเดี๋ยวให้พี่เขา โอ้ย
จูจูกันเลย
ดึงดึงเออ
ร้ายจริง
เท่าไหร่อ่ะ
ๆโอ้
เยอะอะเยอะสุดเลย หมด อีกห้าวิห้าวิ
เฮ้ยทำไมมาเร็วจังอ่ะ
เร็ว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 
เฮ้ย
กี่วงอ่ะ
ห้า
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบคะแนน ไม่ก็มันคือทีมเดียวกันไหม
ทำ